ค่ะก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใคร ที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ นะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยนะคะหรือว่าหวยรายวันนะคะนะจะไปเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะเป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะสลับจับคู่กันให้ดีนะคะสลับไปสลับมานะคะสลับหน้าสลับหลังนะคะ มาดูกันนะคะขอสับไพ่ก่อนนะคะ เลขมงคลนะคะประจำวันที่18นะคะพฤศจิกายนนะคะ2566ดูนะคะเลขมงคลนะคะประจำวันที่18พฤศจิกายน เป็นเลขอะไร0 4 8 048นะคะทุกคน048นะคะ048นะคะขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ